สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ 22 กรกฎาคม 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 70 จากเมื่อวานนี้ 74 กับบรรยากาศที่โกลาหลพอสมควร ทั้งบนโลกการเมืองในตลาดเจ้าที่สหรัฐอเมริกา และก็ตลาด Crypto นะครับ ของตลาด Crypto เนี่ยแน่นอนพรุ่งนี้ 23 กรกฎาคม เราต้องจับตา Ethereum Spot ETF อาจจะเปิดให้เทรดนะครับ แล้วก็ 27 กรกฎาคม จะเป็นลุงทรัมป์ขึ้นพูดในงาน Bitcoin Conference ที่รัฐเทนเนสซี ส่วน เมื่อคืนเนี่ยนะมีข่าวว่าลุงทรัมป์กำลังพิจารณาคุณแลร์รี่ฟิงค์ CEO ของ BlackRock มานั่งรัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกา นะครับ แต่ข่าวที่ต้อนรับเข้าพรรษาที่สุดเนี่ยก็เป็นข่าวลุงโจไบเดนประกาศถอนตัวจากการแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดี สมัยที่ 2 แล้วก็ ดันคุณคามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดี ลงสมัครแข่งขัน นะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวที่วุ่นวายมากนะ ลุงโจ ดีเบตก็ดีเบตแล้วนะ1วันก่อนประกาศถอนตัว แกยังเปิดรับบริจาคอยู่ นะครับ และเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาเหลืออีกไม่ถึง 4 เดือนนะเลือกตั้งพฤศจิกา นะแต่เนี่ยแกมาประกาศถอนตัว แบบเนี้ย แคมเปญการเลือกตั้งไมเกรนรับประทานแน่นอน คนในพรรค ขาก่ายหน้าผากแน่นอนนะคนในพรรคเนี่ยยังไม่ได้ final ว่า จะเอาใครลงนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราเพิ่งพูดถึง ลุงทรัมป์ถูกลอบสังหาร สัปดาห์นี้ ลุงโจถอนตัว สัปดาห์หน้าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะและสภาพลุงโจตอนนี้เป็นสภาพที่ หลายคนตั้งคำถามว่าท่านไหวหรือเปล่านะท่าน ตัดสินใจได้หรือเปล่า ทุกวันนี้ถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉินในประเทศเนี่ยจะทำยังไงนะเหลือเวลาอีกหลายเดือนที่ดำรงตำแหน่งทำไมไม่ลาออกเลย แล้วก็อีกหลายคำถามนะครับ นี่จะเป็นเหตุการณ์ที่ การเมืองสหรัฐอเมริกาต้องจารึกไว้ นะ คนก่อนหน้านี้ที่ประกาศถอนตัวกลางคันระหว่างการชิงตำแหน่งสมัยที่2เนี่ย คือคุณลินดอนบีจอห์นสัน ในเกือบ 60 ปีที่แล้วนะครับ ในช่วงสงครามเวียดนามนะตอนนั้นเนี่ยท่านโดนบีบเกี่ยวกับว่าทำไมไม่ เอาทหารสหรัฐอเมริกากลับประเทศนะ ปรากฏเดือนมีนาคม ท่านประกาศลาออกนะครับแต่ความที่ท่านลาออกเดือนมีนาคมเนี่ยหรือประกาศถอนตัวขออภัยถอนตัวมีนาคมยังเหลือพื้นที่ให้พรรคเนี่ยเตรียมตัวและเตรียมใจนะครับแต่ของ ลุงโจเนี่ยแกแทบไม่เหลือเวลาเลยนะเหลืออีกประมาณ100วันก็จะเลือกตั้งแล้วตอนนี้ หลายคนไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะเป็นข่าวที่เราต้องจับตากันนะครับ ทีนี้อีกข่าวที่ชุมชน Crypto จับตาก็จะเป็นข่าว ลุงทรัมป์ประกาศว่า แก สนใจที่จะให้คุณแลรี่ฟิงค์เนี่ยมานั่งรัฐมนตรีคลังนะครับ ข่าวนี้อาจจะดูแปลกๆนะ4วันที่แล้วเราเพิ่งพูดถึงลุงทรัมป์กำลังเล็งคุณเจมี่ไดมอนด์ CEO ของ JP Morgan ที่ไม่ชอบ Bitcoin มานั่งรัฐมนตรีคลัง แต่วันนี้ มันมีข่าวว่าลุงทรัมป์ก็เล็ง คุณแลรี่ฟิงค์มานั่งรัฐมนตรีคลังนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องปกตินะ ตรงนี้การที่ ผู้สมัครแข่งขันกำลังเพ่งเล็งว่าจะเอาใครดีเนี่ย ลุงโจก็เคยทำนะครับ สมัยลุงโจเนี่ยแกเล็งทั้งรองประธานธนาคารกลาง ผู้ว่าการธนาคารกลาง เล็งทั้งเจ้าหน้าที่ระดับสูงกระทรวงการคลัง แล้วก็เล็ง คุณหญิงย่าเจเน็ตเยเลนและตอนหลังก็เลือกคุณหญิงย่านะครับ แต่ของ คุณแลรี่ฟิงค์เนี่ย ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ เป็นเรื่องดีไหมก็เป็นเรื่องดีนะครับ เรื่องดีในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณแลรี่ฟิงค์เป็นพ่อพระวงการ Crypto ไม่ใช่นะครับ วงการ Crypto เนี่ยทุกคนทำเพื่อตัวเองนะ แต่ถามว่าแลรี่ฟิงค์จะยอมทิ้งเงินเดือน CEO ของ BlackRock มานั่งรัฐมนตรีคลังหรือเปล่านะเงินเดือน CEO BlackRock เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-40 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ในขณะที่คุณหญิงย่าเจเน็ตเยลเลนเนี่ย เงินเดือนของเธอหรือค่าตัวเธอเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 250,000 ดอลลาร์สหรัฐ นะครับ คุณแลรี่ฟิงค์อาจจะอยากทำเพื่อเกียรติยศวงตระกูลหรือเปล่านะเพราะอย่างที่ผมเคยเรียน 4 ตำแหน่งทรงเกียรติในสหรัฐอเมริกาภายใต้ประธานาธิบดีเนี่ย ก็จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็อัยการสูงสุดนะครับ ทั้งนี้ การแต่งตั้งเนี่ยคือประธานาธิบดีสามารถเลือกแคนดิเดตได้ว่าจะเอาใครนะแต่สุดท้ายสวต้อง confirm สวต้องโหวตนะครับ และความที่คุณแลรี่ฟิงค์เป็นบุคคลที่สนิทกับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาที่สุด แทบจะเรียกว่านอน Wall Street นะครับ การที่แกจะมานั่ง เป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ย เป็นเรื่องที่ดราม่าแน่นอน มันจะต้องมีการจับผิดตั้งแต่หัวจรดเท้าแน่นอนนะว่าแกจะทำอะไรเพื่อใครนะครับ ก็ หลายอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนะและ ตลาด Crypto เนี่ยผมว่า สัปดาห์หน้าเราต้องจับตาให้ดีนะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ย พอสมมุติว่า Ethereum Spot ETF ผ่านแล้ว หรือมีการเปิดให้เทรดแล้ว และลุงทรัมป์พูดในงาน Bitcoin Conference จบแล้วเนี่ย เราต้องดูว่ากาวมันจะเบาลงหรือเปล่า นะครับแรงซื้อแรงขายเม็ดเงินตอนนี้ retail มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นสถาบันการเงินนะครับเพราะนั้นสายซิ่งจับตาสถานการณ์ให้ดีโดยเฉพาะสถานการณ์การเมืองที่ มีความไม่แน่นอนอย่างยิ่งนะครับ เพื่อนๆท่านใด มีอะไรจะเสริมมีอะไรแนะนำคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยDuuTorPaiครับผม